สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ วันนี้มาเข้าครัวกับเจ๊กุ้งนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งทำยำผักกาดดองค่ะ สูตรง่ายๆเป็นสูตรบ้านเจ๊กุ้งเองนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้ผักกาดดองตรานกพิราบค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ เครื่องปรุงเครื่องปรุงเลยค่ะ มียอดพริกนะคะ ขิง หอมแดง ใบมะกรูดค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้เป็นยอดพริกนะคะ เพราะในยอดพริกนี่แหละค่ะ ทานแล้วรู้สึกผ่อนคลายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในใบมะกรูดเจ๊กุ้งก็ใช้เป็นใบมะกรูดอ่อนนะคะ ใส่มะนาวลงไปหนึ่งลูกเลยค่ะ ใครชอบเปรี้ยวสามารถปรับรสได้นะคะ ผักกาดดองใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ โดยส่วนตัวชอบยี่ห้อนี้ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ และผงนัวนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกุ้งแห้งค่ะ นำไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ จะได้นิ่มและสะอาดค่ะ สีสวยน่าทานจริงๆเลยค่ะ ตามด้วยผักเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ผักนะคะ คลุกเคล้าเบาๆนะคะ อย่าให้เขาช้ำนะ วันนี้ขออนุญาตเป็นพริกไม่หั่นนะคะ เพราะว่ามีเด็กทานด้วยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารเย็นของเจ๊กุ้งวันนี้นะคะ ยำผักกาดดองกุ้งแห้งค่ะ ปรับรสตามชอบได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ